สวัสดีค่ะ บริษัทภะกาดะนะคะ วันนี้เราทำการสีข้าวกล้องนะคะ โดยใช้เครื่องสีข้าวกล้องของญี่ปุ่นนะคะ เป็นรุ่น YANMAR ตะแกรงกลมนะคะ รุ่น อาร์ เอช เอส สี่ร้อย นะคะ อันนี้สีได้เฉพาะข้าวกล้องนะคะ อัตราการสีจะอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ กิโลต่อชั่วโมง อันนี้เราก็ทำการเทส ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะคะ อันนี้เราส่งที่นครราชสีมา ก็จะเป็นข้าวกล้องนะคะ ตัวนี้ นะคะ ตัวนี้รุ่นนี้เราขายอยู่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ พร้อมแปลงไฟ นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นสองช่อง อันนี้เราให้ดูรอบๆตัวนะคะ รับประกันว่าใช้งานได้แน่นอน รุ่นนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เราเปลี่ยนของเราจะเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ของมิตซูให้นะคะ ตัวนี้ เครื่องสีข้าวเราจะเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ของมิตซูให้ทุกตัวค่ะ นี่นะคะ ระบบ นะคะ อันนี้เราสีได้เฉพาะข้าวกล้องนะคะ ถ้าเครื่องขัดขาต้องซื้อต่างหากนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นข้าวของที่ร้านเรานะคะ เป็นข้าวเอ่อมะลิหอมมะลิดำนะคะแปดสาม นี่นะคะ เป็นข้าวที่ร้านเราปลูกเองนะคะ เอ่อเพื่อไว้ทดลองเครื่องสีข้าวรถเกี่ยวข้าวนะคะ ตู้อบ สภาพสวยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลินะคะกขแปดสาม เราจะมีสองไซส์นะคะ มีไซส์สามร้อย สามร้อยกับไซส์สี่ร้อย ตัวนี้จะเป็นไซส์สี่ร้อยนะคะ เราขายไว้ที่ตัวละห้าหมื่นเก้า พร้อมแปลงไฟให้นะคะ เปลี่ยนมอเตอร์ของมิตซูให้ ส่วนเอ่อรุ่นสามร้อยเราขายอยู่ประมาณห้าหมื่นสองถึงห้าหมื่นสามค่ะ ราคาประมาณนี้ ตัวหนึ่งไม่เกินหกหมื่นนะคะ สามารถเอาไปใช้งานได้เลย สีข้าวกล้องนะคะ ตัวนี้ อันนี้เราเดินเครื่องอยู่นะคะ เครื่องก็เงียบค่ะ ก็ไม่หนวกหูอย่างที่คิดนะคะ เคลื่อนย้ายก็สะดวกค่ะ สามารถเคลื่อนย้ายด้วยล้อนะคะ ยกตัวขึ้นตัวนี้นะคะ มันจะมีที่ขุดนะคะ ใต้นี้ก็ ก็ยกล้อขึ้นนะคะ สามารถเคลื่อนย้ายได้ทุกที่ทุกทางนะคะ เท่าที่ลูกค้าจะไปสี เพราะเราเปลี่ยนมอเตอร์ให้แล้วนะคะ เป็นมอเตอร์ไฟบ้าน ลูกค้าสามารถเคลื่อนย้ายได้ เอ่อ ที่ลูกค้าถนัดนะคะ จะไปสีที่ไหนก็ได้สบายนะคะ ใช้ไฟบ้านได้เลย เราเปลี่ยนมอเตอร์ของมิตซูให้เลยนะคะ ของร้านเรา รุ่นนี้เราจะขายประมาณห้าหมื่นเก้าพันนะคะ ตัวสี่ร้อยเราขายห้าหมื่นเก้าพันนะคะ ตัวสามร้อยเราจะขายอยู่ประมาณห้าหมื่นสอง ห้าหมื่นสามนะคะ ก็สามารถสีข้าวกล้องได้เลยค่ะ นี่นะคะข้าว สินค้านะคะ รับประกันค่ะ เรามีบริการหลังการขายนะคะ สามารถโทรปรึกษาช่างได้ตลอดเวลา ก็มีให้เลือกอยู่สองไซส์นะคะ รุ่นตะแกรงกลมก็คือรุ่นสามร้อยกับสี่ร้อยสภาพโดยรวมชิ้นเครื่องของเราก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ เพราะเราจะคัดเอ่อตัวสวยๆมาให้นะคะ ลูกค้าจะได้ใช้งานกันได้ยาวๆค่ะ สภาพประมาณอยู่ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะคะ ไม่เกินนี้ที่ร้านเรานะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนมอเตอร์ของมิตซูให้เลย ก็ราคาก็ไม่แรงนะคะ สามารถเอาไปสีข้าวกล้องขายนะคะ หรือรับจ้างสีได้สบาย อันนี้โดยรวมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ช่างขอที่รองหน่อย อ่าโอเคนะคะ อันนี้นะคะ ราคานี้ห้าหมื่นเก้านะคะ ไม่เกินนี้นะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรของดาเลยค่ะ ก็จะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง หก นะคะ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้เลยค่ะ ก็โอเค สอบถามเข้ามาได้นะคะ เอ่อ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครกดไลค์กดแชร์ มารับซื้อมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ ตัวละ สองพัน บาทค่ะ มีส่วนลดให้ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ